สวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ช่างหำสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้โปรเจกต์เฮาเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ โปรเจกต์เราเริ่มต้นขึ้นแล้วกับเรือบันไดลำแรกของอำเภอน้ำขุ่น เรือบันไดลำแรกของอำเภอน้ำขุ่นอำเภอกันทรลักษ์ก็ว่าได้ ของเขตประเทศนี้บ่ทันมีเลยพี่น้อง เห็นเขาใส่กันแต่อยู่ในภาคกลาง เบิ่งในคลิป YouTube แล้วก็เฮ็ดตามเขาครับผม ลงทุนไปแล้วน่าจะ สามพันปลายละพี่น้องเอ้ย เบิดหลายบาทอยู่ครับ สามสี่พัน ซื้อเหล็กซื้อหยัง ซื้อน็อตซื้อแนท บันไดยังบ่ทันได้เฮ็ดครับผม เดี๋ยวให้ไปทดลองลอยน้ำเบิ่งก่อนว่ามันสิลอยลักษณะจั่งใด เดี๋ยวจั่งกลับมาเฮ็ดบันไดใส่แล้วก็ใส่ทุ่นสองข้าง ทุ่นเจ็ดนิ้วยาวเมตรสามสิบครับผม กับกะละมัง อ่างเปสองร้อยสี่สิบลิตร ไปเฮาไปลองนำกันพี่น้อง ไปลองนำกันว่ามันสิลอยมันสิเป็นจั่งใดสัมผัสแรกลงน้ำลองเบิ่ง ไปไปพอกันอยู่ห้วยครับผม มา มาฮอดหนองแล้วพี่น้อง มาลองสัมผัสแรกลงน้ำกับเรือ กะละมังของเฮา เป็นจั่งใดเนาะ ตะขี่ได้บ่เนาะ ไปลงไป เอาเอาอันนี้ละไปพายซะก่อน เดี๋ยวพายบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง ฮะสัมผัสแรก โอ้ขี่ได้พี่น้อง <laughs> ขี่ได้ก็ถือว่าบ่โคลงเคงพอปานใด ไปได้อยู่ ไป ผมพาลงไปลึกๆไอ้ ไป <laughs> โอ้ ก็ขี่ได้อยู่พี่น้อง ฮะถือว่าผ่านอยู่พี่น้องบ่คงเคงแห้งปานใดเด้ ก็นิ่งๆอยู่แต่ว่าก็จะตีงแงกงแงกในจังหน่อยนะเน้นนั่งกลางลำมันพี่น้อง ตั้งกล้องก่อนครับผม